สวัสดีครับผมนุกนะครับผมครับวันนี้ผมจะมาทดลองใช้ครีมตัวหนึ่งนะครับที่ผมเห็นใน TikTok ใน Facebook นะครับเป็นแบบมันขึ้นโฆษณาบ่อยมากนะครับผมจนผมแบบอยากทดลองใช้นะครับนั่นก็คือครีมตอนนี้เลยของจุฬาเฮิร์บนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นเจลบำรุงผิวมะรุมนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นเจลลดสิวดอกดาวเรืองนะครับผมนี่เขาบอกว่าช่วยเรื่องสิวลดจุดด่างดำได้ดีเลยนะครับผมก็อยากจะลองใช้ดูนะครับผมว่ามันจะ เห็นผลจริงๆไหมนะครับผมต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับผมอันนี้ลงทุนซื้อมาใช้เองเลยนะครับผมก็ถ้ามีสปอนเซอร์ก็เข้ามาได้นะครับ <laughs> ขอบคุณล่วงหน้าครับผมก่อนหน้านี้ผมใช้ครีมจุฬาเฮิร์บเหมือนกันครับแต่จะเป็นตัวนี้นะครับ ตอนนี้เลยนะครับก่อนหน้านี้ผมใช้ครีมคิงดำตอนนี้นะครับ คือแบบตอนนั้นผมรูขุมขนมันกว้างเนาะผมก็เลยใช้ แบบว่ามันเห็นผลจริงอะจริงมันเห็นผลตั้งแต่ซองแรกนะครับผมอันนี้ผมใช้มาประมาณ 3-4 ซองได้มั้งแบบมัน เล็กลงเห็นได้ชัดเลยนะครับมันกระชับขึ้นนะครับผม อันนี้ผมใช้หมดแล้วนะครับ ซองครีมดำตัวนี้นะ เดี๋ยวผมก็อยากลองเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้บ้างนะครับเพราะหน้าผม เป็นสิวนะครับผม นี่ครับ นี่เลยเป็นสิวเลย ผมจะทดลองประมาณ7วันนะครับเพราะวัน ที่6ที่ผมมีปาร์ตี้สำคัญนะครับผมผมอยากจะใช้ตัวนี้ลดสิวว่ามันจะช่วยได้ทันไหมนะครับภายใน7วันนะครับผม เรามาดูคุณสมบัติของตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมตอนนี้จะเป็นเจลมะรุมนะครับผมตัวนี้ก็จะช่วยลดรอยดำรอยแดงของสิวนะครับผมผิวเรียบเนียนผิวใสแล้วก็ ผิวชุ่มชื่นขึ้นนะครับผม ตอนนี้เลยนะครับเป็น เจลผิวมะรุมนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปครับเป็น เจลสิวดอกดาวเรืองนะครับผมอันนี้เขาช่วยในเรื่องสิวนะครับผมผิวแพ้ง่ายนะครับสิวอุดตันแล้วก็ลดปัญหาการเกิดสิวซ้ำนะครับผมก็จะสิ่งอุดตันค้างนะครับแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวใหม่ให้ดูผิว เรียบเนียนขึ้นนะครับผมครับตอนนี้นะครับเจลมะรุมนี่ คลิปนี้ผมขออนุญาตใช้กล้องหน้านะครับผม จะได้เห็นสินค้าจะได้กะถูกนะ เดี๋ยวผมจะมาทดลองประมาณ7วันนะครับผมว่ามันจะเห็นผลไหมให้ดูผิวหน้าก่อนสิว นี่เลย อันนี้เป็นรอย นี่ก็สิว ตรงนี้ผมสิวผมชอบขึ้นตรงนี้นะเวลาผมใส่แมสมันน่าจะแพ้แมสนะ มีรอยดำรอยแดงนะครับ ส่วนรูขุมขน ตอนนี้ช่วยได้จริงนะครับผมอันนี้ผมใช้ประจำเลยนี่ ถ้า2ตัวนี้ดีผมก็อาจจะใช้ครบคู่3ตัวเลยนะครับผม อันนี้ผมจะใช้แค่2ตัวนี้ภายใน7วันก่อนนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมเนื้อเจลตัวนี้ก่อนนะครับผม ของมะรุมนะ เฮ้ยเนื้อเจลสีเขียวแบบนี้นะครับ มันหอมนะครับ <laughs> มันน่าจะหอม มะรุมนี่มั้ง ผมไม่รู้ว่ากลิ่นมันเป็นยังไงนะ เนื้อเจล ลื่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอทาเลยนะ เฮ้ยเนื้อเจลมันหอมนะ น่าจะหอมกลิ่นของมะรุมนะครับ โอเค ผมจะทาหมดได้นะ ลืมแคปว่ะ เดี๋ยวผมเอาวิดีโอแคปเลยแล้วกันนะ ให้ดูตรงนี้ก่อน จะให้แคปเลย เดี๋ยวผมจะทาเช้าเย็นเลยนะครับผม มาต่อที่ดอกดาวเรืองครับผม เฮ้ยนี่มันใสๆเลยเฮ้ย นี่มันลื่นนะ มันกลิ่นอันนี้เลยนะ <laughs> กลิ่นดอกดาวเรืองเลยนะ ก็โอเคอยู่นะกลิ่นมันโอเคอยู่ อันนี้มันจะรู้สึก ลื่นๆเหนียวๆนิดนึงนะครับผม โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ผิวมัน <laughs> พอทาตัวนี้มันรู้สึกแบบมันจะเหนียวๆนิดนึงนะครับผม ไม่เป็นไรครับผมทาตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะครับผม สองตัวนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะเห็นผลมันจะช่วยเรื่องสิวได้จริงไหมนะครับผม เอาหน้าเอาสิวตรงนี้เป็นพิสูจน์เลยนะครับ7 วันนะครับผมเอาหนวดผมพิสูจน์เลยก็ได้นะมันจะยาวตามอันนี้นะ โอเค โอเคครับวันที่1นับ1เลยนะครับ ตึงโอเคครับผมนี่ก็ครบเป็นวันที่ 7 แล้วนะครับ มาผมมาดูสภาพผิวกันนะครับ หลังจากที่ผมใช้ครีมของจุฬาเฮิร์บไปนะครับ2ตัวเลยนะครับ ผมใช้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 วันนี้ก็วันที่ 7 ธันวานะครับผม มาดูสภาพผิว เมื่อคืนนี้ปาร์ตี้สนุกมากนะครับ กลับดึกเลย เกือบตี 1นะ โอเค นี่ครับสิวอันนี้เพิ่งบีบไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้รอยสิวเก่านะครับ เรามาดู เดี๋ยวผมจะขอแคปอันเดอร์ สภาพผิวหลังจากที่ผมใช้ไปนะครับ มันก็ <laughs> รอยสิวรอยดำนี่มันก็ยังอยู่ปกติอยู่นะครับ แต่ความรู้สึกหน้ามัน ไม่ค่อยมีสิวเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็จะดูแบบเรียบเนียนขึ้นนิดหน่อยนะครับผม โอเค อันนี้มันอาจจะไม่เห็นผลอะไรมากนะครับ แต่ผมจะลองใช้ ไปจนหมดซองเลยแล้วกันนะครับ แล้วผมจะมาถ่ายอีกทีนะครับว่า หน้าผมจะดีขึ้นไหมนะครับผม อันนี้ผมน่าจะใช้ได้อีกประมาณเกือบเดือนนะกว่าจะหมดซองนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกทีนะว่าหน้าผมจะเป็นยังไง มันจะดูดีขึ้นไหมนะครับผม หลังจากที่ผมใช้ไป จนหมดซองนะครับ โอเค หลังจากที่ผมใช้ไปตอนผมทาตอนช่วงเช้านะครับ ผมรู้สึกว่า ทา2ตัวเนี่ย หน้ามันแบบเวลาช่วงผมทาก่อนไปทำงานเนาะแล้วก็พอประมาณ 10 โมงกว่าๆเนี่ยหน้าผมมันเริ่มมันแล้วเนาะ มันจะรู้สึกว่ามันเหนียวเหนอะหนะเนาะ ผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับทาตอนกลางวันอะโดยเฉพาะเจลดอกดาวเรืองตัวนี้ครับเป็นเจลลดสิวเนาะ มันเป็นเจล ใสๆนะครับแล้วก็ผมเพิ่งมารู้ว่ามันมีส่วนผสมของไข่ขาวนะครับผมก็ว่ามันจะเหนียวๆเหมือนไข่ขาวเลยนะครับผม คือแบบช่วงสายๆพอผมหน้ามันเนาะมันจะ เหนียวเหนอะหนะอ่ะมันลื่นๆนะครับผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับแต่ตัวนี้มันทาแล้วมันไม่ค่อยมีปัญหาเนาะแต่ผมทา2ตัวพร้อมกันนะครับ ผมว่าเหมาะกับทาช่วงก่อนนอนจะดีกว่านะครับผม แต่ผมก็ จะทาเช้า เย็น เช้าแล้วก็ก่อนนอนนะครับเอาจนหมดซองครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผม ตอนนี้ ก็มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ7วันนะครับผม โอเคนะครับ แต่หน้าก็ดูเรียบเนียนขึ้นกว่าเดิมนะครับโอเคครับกับเจล บำรุงผิวมะรุมแล้วก็เจลลดสิวดอกดาวเรืองนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับผมซองละ 49 บาทนะครับผมโอเคครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกทีครับหลังจากที่ใช้ไปจนหมดซองนะครับผมว่า ผิวผมจะเป็นยังไงนะครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่อง NOOK NANA ด้วยนะครับผม ครับขอบคุณครับผมบ๊ายบาย